พี่น้องครับวันนี้ช่วงบ่าย 3 เศษๆนะครับก็มีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นที่อำเภอจะแนะครับมีคนร้ายลอบวางระเบิดรถอสนะครับของกองร้อยอำเภอจะแนะนะครับที่บ้านกูมุงตำบลช้างเผือกนะครับทำให้อสเราเสียชีวิตไป1คนนะครับแล้วก็บาดเจ็บสาหัส1แล้วบาดเจ็บอีกส่วนหนึ่งก็อีก3คนนะครับสำหรับคนที่บาดเจ็บทั้ง4คนนะครับก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ ในช่วงเย็นนะครับผมได้มีโอกาสคุยกับท่านนายอำเภอ โยฮันเบนหาวันนะครับซึ่งเป็นถือว่าเป็นนายอำเภอลูกที่นะครับเป็นไทยมุสลิมที่เป็นคนยะหลิ่งนะครับตอนผมเป็นผู้ว่าปัตตานีท่านนายอำเภอก็เป็นปลัดอำเภออยู่ที่ยะหลิ่งนะครับก็เป็นคนที่อาสาเข้ามาลงช่วยพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาในพื้นที่บ้านเรานะครับอันนั้นด้วยความตั้งใจนะครับก็ท่านก็เล่าให้ฟังว่าในชั่วโมงแรกของการเกิดเหตุนะครับท่านอธิบดีกรมการปกครองท่าน อัตสิทธิ์สัมพันธรัตน์นี่ก็โทรเข้ามา นอกจากได้คุยกันเรื่องของเหตุการณ์ทั่วไปแล้วนี่นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับท่านก็ให้ขวัญกำลังใจกับลูกน้องเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทุกคนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจที่สำคัญว่าผู้บังคับบัญชาได้ติดตามเรื่องใส่ใจในความทุกข์สุขของลูกน้องนะครับอันนี้ผมก็คงจะหาโอกาสที่จะคุยขอบคุณท่านอธิบดีอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็เรียนว่าผมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับคุณเปิ้ลวรภานะครับภรรยาของอส.อรรถพรนะครับบอกถึงการที่จะเยียวยาดูแลนะครับให้ขวัญกำลังใจครอบครัวแล้วเราถือว่าเป็น คนที่เราจะต้องช่วยเหลือนะครับเพราะงั้นมีสิ่งใด ที่ยัง ต้องการช่วยเหลือดูแลอยู่นี่นะครับผมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะรับที่จะดูแลครอบครัวนี้ด้วยนะครับซึ่ง ผมก็ ทราบจาก สภาพครอบครัวก็มีลูก3คนนะครับแล้วก็กำลังเรียนหนังสืออยู่1คนเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็อีก2คนก็ ทำงานแล้วนะครับแล้วก็มีอรรถพรเองก็มีพ่อแม่อยู่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ลำบากอยู่นะครับเราก็ต้องดูแลนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็อยากจะเรียนเป็นขวัญกำลังใจนะครับแล้วก็ได้คุยกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านในฝ่ายพื้นที่ก็ได้ข้อมูลมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับผมก็เชื่อว่าความรู้สึกของนายอำเภอนะครับที่ ต้องการที่จะให้เหตุการณ์ในพื้นที่นั้นนะครับปลอดเหตุปลอดภัยเนี่ยก็ยังเป็นความตั้งใจของนายอำเภออยู่นะครับแล้วก็ผมก็มั่นใจว่าก็คงจะต้องเพราะนายอำเภอก็เพิ่งย้ายมานะครับแล้วก็มีความตั้งใจเป็นพิเศษอย่างนี้ก็ให้ขวัญกำลังใจนะครับทุกฝ่ายคงต้องช่วยกันนะครับ ภาพข่าวจากบอสครับวันนี้ก็เป็นภาพข่าวเฉพาะเกิดเอาเรื่องของตรุษจีนนะครับเป็นภาพจาก ตำบลตะเนาะแมเราะนะครับบ้านบ่อน้ำร้อนนะครับของท่านนายกวิรัตแซ่ตันนะครับก็มีท่านนายอำเภออมรชุมช่วยนะครับท่านนายอำเภอเบตงแล้วก็ท่านนายกสกุลเล็งลักกุลเนี่ยนะครับก็ไปร่วมงานกันนะครับก็เป็นเรื่องของการงานตรุษจีนของบ้านของเผ่าลาฮูนะครับลาฮูซึ่งก็เป็นเผ่าอยู่ในพื้นที่ของตำบลตะเนาะแมเราะนี่นะครับแล้วก็ในการเป็นงานตรุษจีนเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะครับที่ มีคนให้ความสนใจโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียก็มาร่วมในงานนะครับก็มีพิธีที่แตกต่างออกไปก็น่าสนใจนะครับก็ นำมา ถ่ายทอดให้พี่น้องเราได้ดูกันนะครับ